เข้าไปใกล้ๆไฟ
อ้าว
เข้ามาแล้ว มันอยู่ไหนอะ
ทางลง
อยู่ตรงข้ามกัน มีริวแกล้งตายตรงนี้ป่ะ ข้างหน้าข้างหน้าไอ้ลิกยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
สัตว์เอ้ยแป๊บนึง
โอ้มาเข้าได้พอดีเลยมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ ตามมันก่อน
เหี้ย มือกูโดนกดสับปืนดูดิ
ก็ปืนเอเลี่ยนยิงว่ะ ว่ามากี่ตัวมากกว่าสองวะ
Today marks yet another
ทิ้งไฟไว้บนพื้นเหรอ
The world as we knew it has crumbled under this relentless siege. The outbreak began to spread. It was not just
ว่ามันวิ่งมาข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเรา Dot
เออเออเออ ไหนวะ
โอ้ มันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังอีกนะ
เจ็บเจ็บเออล้มล้มล้ม ตายตายตาย
มันมีตัวหนึ่งอยู่หลังหลังพระหลังพระ
ตายตายตาย
โอ้ยเฮียอักเคียอะไรกูเนี่ย
มึงยิงเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เอ้ยกูเปิดก่อนเลยนะเว้ยไม่โดนได้ยังไงวะ
อ๋อมันจุดไฟกันไอ้เหี้ยลิก ไอ้เหี้ยดีมา
กูเห็นอะไรไม่เห็นอะไรแดงๆวะ อ๋อไฟ กูก็นึกว่าไฟฉากไอ้เหี้ย เอลอาร์เต็มเลยวะ นี่ไงวะ area key card ไม่มีพ่อมึงไง
ใช่เหรอ
เออ
ไหน มีเหรอ
มี
แสดงว่าเราออกมาจากข้างนอกอะดิ
อ๋อ
ไฟจุดไม่ติดไว้ที่ดิ เหี้ย
ไฟปลอมเหรอ
ไม่รู้มันเปียกอะ เออติดแล้วติดแล้ว ตรงนี้ตรงนี้มาเอาไฟก่อนมาเอาไฟก่อน มีใช่ไหมตกลงอะ
นี่ไง
โอ้นี่แหละไอ้เหี้ยไฟนี้แหละ Holy fuck we can get out here
อ่าสามศูนย์แปดมึง
คนไม่เท่าไหร่แต่เลนไม้เนี่ยดิ
เอ๊ะแต่กู แต่กูข้องใจอักกูเมื่อกี้ว่ะ
ไปมึงเพื่อน
เป็นไปได้ยังไงวะ Dot ไอ้เหี้ย กูกากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันเป็นไปแล้วอะดิ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตัว อยู่ใต้แมป
ประตูมันเปิดปะ รางไม่ค่อยดีวะ ขวาซ้ายซ้ายดี
เสียเซลล์เลยว่ะเหี้ย หนึ่งสองสาม
ดิมึงใกล้ไปเปล่าระเบิดมึงอะ
แล้ว มันยังไม่มองมันยังไม่มองเราปะ
กระสุนกูยิงให้ก็ได้กูเยอะ
กูก็เยอะเหมือนกัน
กระสุนเยอะด้วย
โอ้ปืนกู
กระสุนเยอะด้วย
damage อีกแล้ว เอาที่ซ่อมปืนมาซ่อมดิเฮีย Dot ข้างนี้
เอาเอาไปเลย
ที่ขอวะ
นี่ทางออกอยู่หน้าเราเลยสัตว์
ที่ขอจัง
ไม่ยิงก็ไม่ได้อะ เก็บไปด้วย โดน
เราทำไมเราเป็นคนขี้ขอแบบนี้
โดนดักทางออกนะแม่เย็ด เหลือแค่หาถ้ำแล้วเพื่อน
อ่ะ เจอทางออกแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะหาถ้ำออกแล้วพี่ เอ้ยมอน
เจอการ์ดแล้ว
ได้การ์ดอะ
มอนบักพอดีเลยว่ะยี่ลิกโชคดีว่ะตัวหนึ่งว่ะ
ได้การ์ดแล้วเหรอ
ในการแล้ว
ได้แล้ว
ได้จากไหนไหนการ์ดเป็นยังไง
อยากคนนี่แหละ
ไหนการ์ดเป็นไงอะถ่ายลงยัง
หาไม่ได้พี่หาทางหนีทีไล่อยู่
เดี๋ยว
เฮ้ยถ้าเก็บลูกกระสุนในพวกตะกี้มายังไงก็พอไหวเฮีย
เรียนมา
หักกิ่งไม้รอไหมเพื่อน ลองลองไม่ใช้กุญแจเปิดดิเปิดแบบโง่ๆเลย เปิดไม่ได้วะ damage แล้วเพื่อน
โอ้ยเหี้ยตาดีดูดิเหี้ยมีแลนด์ไมล์เปล่า
เฮีย
กลัวกลัวแลนด์ไมน์แล้วเหรอ
ตรงนี้เหรอพี่ที่โดนอะ
อืม
ไม่มีหรอก
นี่โรงพักหรือว่าเรา
อีโอดี
หักกิ่งไม้มายัง
ห้องเก็บของวะ
หักไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ไมเคิลแจ็คสัน
หน่วยอีโอ ดี
ไมเคิลแจ็คสันโยโย่
ถ้าเราปิดแล้วเราเปิดได้ไหม
เอาปิดดิเฮียเราเฮียอะไรล่ะ
เหี้ยมันล็อกดังแก๊กเลยวะ
อ๋อเมืองนี้นี่หว่า ที่เรามาอยู่
ลีกมืดตื้อๆเลย
ที่เรามาระเบิดปั๊ม
มองไม่เห็นเลยดิไฟฉายไม่มีเอ้ยมีนี่หว่า
เนี่ยเนี่ย ใน
ลืมไป
นี่ ในวิชั่นกูเฉิดฉายแล้ววะ
มีไนท์จริงเหรอ
มี
มันหัวนี่ไงพี่
ไม่เห็นนะ เจอทางออกยัง
ซอกทุกมุมเลยเหรอ
ห้านาทีเซิร์ฟรีนะ ออกไปก่อนดีกว่า
กูเดินเข้าเลยไอ้เหี้ยลิก กูไม่สนเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้มันรีใหม่ ออกวินพัง
จ้า จังจัง
ต้องหามีดเพิ่ม
เป็นทุกแบบ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังมีมุมใช่ไหมเนี่ย
ดู
มุมมันอยู่ไหนอะ
ข้างในแล้ว เออ ได้ยินเสียงแมงงอดเลย
แต่นี่ทางออก แมงมอดแมงมอด
อาหาร โอ้ยอิ่มอาหารเว้ย มีอาหารให้กิน มีคนให้วิ่งเล่น
มาแล้วไอ้ลิก
โอ้ย โอ้เจ็บ
เฉยเลย
เฮ้ย ต่อ มีซ่องใส่ไว้ก่อน โชคดีดีกว่าเรา
ลงตัวใช่ไหมอยู่ดีกูก็แจม
แจม โอ้ความเยอะนี่วะ
ดีป่ะ เก่งมีซ่อมผ้าป่ะไอ้ลิก ลงทุนยิงดิ
โอ้เจอลูกซอง
โอ้ย
มีกระสุนลูกซองสักซองเอ้ยลูกซองกูทิ้งไปแล้วนี่หว่า
ทำนึงทำนึง รัว บาละบนขนาดนี้
ยิงระยะไกลไม่ค่อยแม่นด้วยกู
ซี พี แห่งดาบ
อ่ากูจะรอเนี้ย
โอ้โห อันนั้นกูลูนว่ะ อ่ะแกกูลูน
ไหนอ่ะ
อุ้ยไอ้สัตว์เลย
โอ้มาแล้ว
นี่ตัวใหญ่เหรอ
เออตัวนี้แหละ
มันจะมีตัวเล็กออกมาเป็นล้านเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
อ้าวไม่เห็นมาเลย
ต้องรีบไปมั้งไอ้เหี้ยแล้วปืนเอเลี่ยนเนี่ยล่ะเอาไงอะ
มันมีสโคปไหม
วิชาการ
ไม่มี ทิ้งเลยเหี้ย ปืนขี้หมา นะ มันโดดเลยละ
สุดเยอะยิงให้หน่อยดิเพื่อน
ไปเลยเหี้ย เอา
เอาไม่ดูกันเหรอ
ไอ้เหี้ยไปเลยสัตว์
แล้วไม่ดูรอบๆกันเหรอ
รอบ รอบนี้มีอะไรอ่ะสองแล้วอ่ะ
ไปแล้วเพื่อนโอ้โห
กูอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยอยู่ด้วยกันวะ
อยู่ใกล้กันเลยดีกว่า
เหี้ยเอาไงกับชีวิตต่อ
ตอนนี้คือเราไม่ต้องสู้แล้วก็ได้นะมึงไอ้เฮียลิง เราแค่หาทางออกอย่างเดียวถ้าไม่จำเป็นแบบว่าเจอก็สู้นะ
หาหาอาหารแล้วก็หาทางออกจบตอนเนี้ย
ก็ใช่ไง
อันนี้เราเคยมาเหรอวะ ที่ไหนวะเนี่ย ไม่เคย
ที่ไหนดิ
เออดมหมด
อ๋อเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วเหรอทำไมกูไม่เคยมา
ใช่เหรอวะ ไม่
ไม่ใช่มันคนละปราสาทกับไอ้สิงห์มหัศจรรย์ตอนนั้นเรา
อ่ะ
มันคนละอันกับที่มึงโยนยิง
ไอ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 ที่ผมบอกอะไอ
ก็เมื่อวานเราก็มาตรงนี้ไม่เหรอจะขึ้นมาข้างบนเหรอ
ที่หินมันมัน ที่หินมันปิดเล็กๆอะ
เอ้ยไม่เราเราไม่เคยมา
มันมีอะไรไหม
ไปตรงไหนพี่
อะไรวะพี่เห็นเล็ก
ไอตรงที่เป็นปราสาทแล้วหินล้อมรอบที่ผมบอกเล็กๆอะอันนั้นอะลองเข้าไปดูบ้างยัง
เออเหมือนจะเข้าไปดูแล้ว
ๆพีระมิดเปล่า ไม่รู้
ไอ้ที่มันอยู่กลางน้ำเปล่าพี่
ไม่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  ที่ผมเดินผ่านเมื่อวานเนี้ย แล้วผมบอกว่าเนี่ยผมผ่านในตรงเนี้ย
อ๋อไอ้ปราสาทที่มันสูงๆอะที่มันแปลกๆไอ้เหี้ย
อ๋อ เดี๋ยวไม่รู้ ไอ้ถุงมือ
มือดีเปล่า
น่าจะดีอยู่แล้วนะ
ดี เอ๊ะอันนี้หายวะ มันบินไม่ได้เพราะมันตัดนิ้ว
ใช่มันแค่ไอ
เผลอๆมันอาจจะอยู่ตามอย่างนี้ก็ได้ ว่า
เป็นไม่ได้หมดอะ
ดูรอบๆ
มันได้ยินเสียงเหี้ยอะไร
สรุปวิ่งตกเขาตาย
ดับอนาถ ถ้ามึงได้ยินเสียงเหี้ยอะไรป่ะ
มันขึ้นมาได้ยินอยู่
นี่ไง นี่ทางออกไอ้เหี้ยเล็ก
ใช่เหรอ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้ดิชิต
ตีแล้ววิ่งมาทางนี้สัตว์
ไอ้เหี้ยโอ้ดิชิตเลย
ลองถ่ายไว้ด้วย
ไอ้เล็ก
โอ้โห ไอ้ดอดไอ้
มึง มีไหน มึงวิ่งตรงขึ้นมาเลี้ยวขวา
กูดูของอยู่
ไอ้ขึ้นมาตะเกียบเลี้ยวขวาเร็ว
เอออะไรไว้
โอ้ยชิตเลย
เจ็บแม่เอ้ย ไปแล้วเด้อพันมองเจอกัน
โอ้ยชิตเลยไอ้ไหนรูปนี้
เอ้ย
แอกนี่โอ้ย
โอ้
อะไรวะนั่น
โห เกียกูรู้เลย
ไอ้เอาไปกูเดินไปกูไม่โดนนะไอ้สัส
โดนอะไรอ่ะ
แล้วก็ทันที
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้
เขาเรียกว่า
กับดักหนี
ย
ดีใจเกินเหตุ ดีใจเกินเหตุไอ้เหี้ยกูก็ว่าเสียงเหี้ยอะไรเดินมาดูโคตรชิตเลย เพื่อนใจเย็น
ไม่เป็นไรกูไม่โกรธ ไม่เป็นไรกูไม่โกรธ
กูออกได้แล้วอ่ะ
เอาแบนเดดมาดิเพื่อน กูไม่โกรธไม่โกรธไม่เป็นไรไม่โกรธไม่เกลียด
เอ้า มีกี่มีไม้เหรอ
เออ ทำไฟไฟผิงกันแล้ว แบบ ผิงเย็นๆผิงอุ่นๆก่อนออก
อ๋อ
อยู่ตรงไหนจำได้ไหมเนี่ย
จำได้แล้วพี่
จำได้จำได้จำได้ใกล้ๆเลยเฮีย
ใกล้ๆเลยพี่แต่เราบอกแล้วไอ้ลิกเห็นไหม เราโง่ไอ้เหี้ยเรา
เออไอ้สัตว์ เกือบเกือบไปฝั่งนู้นเลยเฮีย
กูก็ว่าแล้วมันมันเราสำรวจไม่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ถือว่าวิ่งวิ่งคิดอยู่
มันอยู่ในในไหนในห้องหรือว่าอะไรเอ้ยใน
ถ่าย ถ่ายหัวลงกลุ่มเลย
ไอ้ที่เรายิงเมื่อวานนะพี่อยู่ใกล้ตรงนั้นเลย
อ๋อไอ้ที่เป็น
มันจะเป็นปราสาทปราสาทขึ้นสูงๆไม่เคยมา
หอตกอะนะ
ไอ้ลิกระวังหนีนะมึงไอ้เหี้ย โอ้กูเดินแบบโอ้โหเลยไอ้เหี้ยลิกเดินมาแกก ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรจะหาตอนนี้เลยไอ้สัส
เหี้ยเอ้ย ปลาดอดปะ กูอยากสูดอากาศข้างนอกแล้วว่ะ
Let's go
ลงออกไปปุ๊บเกิดเจอตัวไก่ตัวไก่ยิงใจ
มีคนดัก
ฉีกลึกหลองไอ้เหี้ย ไฮสวิปการ์ด
เออชื่นใจ
มันลูนอีอ่ะมันใช้ได้ครั้งเดียวเข้าไปเร็วเข้าไป
ลุ้นไหม
เออเข้าไปดิเหี้ย
เร็ว เอ้ยบ้าเร็ว
มีแลนด์ไมล์ไหมเนี่ยสัตว์ว้าวเปล่า
ออกไปนอกไปนอกแล้วเพื่อน สีเขียวโอ้ยจีด้
โอ เจอนรกมาเยือนแล้ว นรกมาเยือนพวกมึงแล้ว เลย